Dear mother, can you hear me whining? It's been three whole weeks since that I have left your home. This sudden fear has left me trembling.
ตอนปั่นมาชิวๆฮะ แต่ตอนทางเข้าไร่
Welcome to
มีแต่เนิน
paradise. A gunshot rings out at the station. Another urchin snaps and left dead on his own.
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงไร่องุ่นหัวหินฮิลแล้วนะครับ นี้ไร่ทางไร่ก็ให้น้ำองุ่นเรามาทานเพราะว่าเราปั่นจักรยานกันมาเหนื่อยมาก
เป็นบริการของที่ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ
เดอะศาลาค่ะ
เราจะเข้าไปชมไร่องุ่นกันนะครับ
ไปกินองุ่น
ไปดู ไปดูองุ่นที่เขาใช้ทำไวน์กัน
ไม่ใช่
กินองุ่นสดๆจากไร่ ซึ่งเขาบอกว่าห้ามเด็ดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปทำไวน์
ไม่สวยเหมือน แต่เขาไม่ให้เด็ดอ่ะ
น่ากินนะ
ทำไมอันนี้เป็นผสม พันธุ์ผสม นี่เราไปดูพี่เขาเก็บองุ่นกันดีกว่า
อีกนานไหมครับกว่าจะเอาไปทำเป็นไวน์ได้
ไม่อันนี้กินสด
อ๋อ นี่ใช้กินสด
อ๋อนี่กินสด เราเข้าใจผิดนะ
อันนี้ไร ไรไรเม็ดกินเอากินทานสดเลย
อ๋อ ที่ห่อพลาสติกไว้เพื่อ กันฝน
ก็กันกันไอเพีย
อ๋อ
กันกันเพียกันนั่น
แมลง เราไม่ต้องห่อไว้หมดเลยเหรอคะ หรือว่าไง ทำไมห่อไว้บางอันอะไรอย่างงี้
ก็ ก็ทุ่งมันหมด
อ๋อ
ก็เลยเลิกพอ
เป็นเหตุผลที่ดีมาก
เรา เรามีเหตุผลที่เราไม่ห่อหมดนะคะ ถุงหมด รอพี่เขาหันหลังแล้วเราเด็ดรู้วิ่งหนีเลย น่ากินมาก
ช่วงสงกรานต์นี่จะหวานมากเลย โอ้
อันนี้คือขายเฉพาะที่นี่หรือว่าไปส่งไปขาย
ใช่ใช่เฉพาะบนเดอะสลานี่เลย
เหรอคะ ถ้าเราจะกินเราต้องมาที่นี่ค่ะ
ก็
เดอะสลา
ช่วงสงกรานต์มาแย่งที่พักกับคนอื่นเขา
ที่ ใช่